จับหอยสองมือ
จับหอยสองมือโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห จับหอยสองมือ
เอาแม่ว่าไง
อ้าวแม่
ไปยังไปยัง
ไปยัง
ยังนะ
หอยในกะลา
หอยในกะลา
อ่ะครบรอบจบจบ
เปลี่ยนเกมแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออเป็นเกม
ตันตัน มีอะไรอีกไหม
แล้วเปลี่ยนจากคน
เกมใช่ไหมปันตรง
อะไรไม่กินอะไร
หวนไม่เอาหวน
ไม่เอาไม่
แล้วจริงอะไร จริงอะไร
เอาเปลี่ยนหอย
อ่า
ไม่เอา
พี่บอยเอาเปลี่ยนหอยเป็นหำ พอแล้วให้มันหนีบ้างเนี่ยตอนนี้เหลือผู้เข้ารอบกี่คนครับยกมือให้ดูหน่อยฮะคุณแม่นะครับ
สี่คนอ่ะ
พี่นุชนะฮะพี่แป้งนะฮะคุณคุณแม่สุนะฮะสี่คน พี่มนต์ผู้ผิดผู้ผิดสี่คนนะฮะ
ก็ยิงฉุบก็ได้อะ
เฮ้ยอาหารมันดีเอาคิดอีกดิเอาอีกดิ
เอาคำผวนไม่เอาคำผวน
คำผวนไม่เอาหูคำผวนยิ่งหนักเลย
ให้พูดอะไรอ่ะไอ้พวกเร็วๆอ่ะพูดผิดก็
เออ
เช้าฟ้าเช้าหี
อันนี้ผมตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
ที่ยากไปที่ยากไป
หมูหมึกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยไงเอาไหม
มันมีไม่กี่อันเอง
ฮะ
กล้วยตานี
นี่ไปหวีเหี่ยวหิ้วหวีไป
ไม่มีหวีเดียวหิ้ว
เราไม่ใช่เราจะตัดสินไงคือให้เร็วขึ้นอย่างเงี้ย
พูดผิดก็พูดไปไง
กล้วยตานี
ใบหวีเหี่ยวมีหวีเดียว
ทหารถือปืนแบบปืนไป
ไป
อะไร
อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะ
ก็ยาก
ในเฮียมห้าวหาเมียหาหอย
ยักษ์ใหญ่ไล่
เอาเกมเอาเกมตลกหกฉากมาเล่นดีกว่า
เกมอะไรเกมอะไร
เขาเรียกว่าเกมนี้นะครับเพิ่งเล่นไปเองตัวเองก็เอาไม่รอด มันเป็นเรียกว่าเกมพ้องเสียงเหรออย่างเช่น อ่า อ่า
ไม่รอดจริงๆ
เอาไม่ได้
เดี๋ยวขอนึกก่อนขอนึกก่อนว่าจะพูดว่ายังไงดีกันเดี๋ยวก่อน อย่าลุ้นกันขนาดนั้นกดดัน อ่าอะไรวะ
กลับบ้านนึกออก
เฮ้ยพี่ได้ไปป่ะวันนั้น ได้ไปไหมมันเป็นคำคำสองเสียงมันอะไร พ้องกันนะพ้องเสียง มาไหน
เอาเป็นว่า
เครียดเลยเครียดเลย
สี่คนนี้นั่งลำเดียวกับตุ้ยหมดเลยแล้วกัน
นึกเกมแล้วเครียดเลยเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ได้ตามแบบ ลืมเมื่อคืนนี้มันเหนื่อยๆด้วยไม่เป็นไรเรายังอยู่ที่นี่
อย่างเช่นคำว่ากระโดกกระเดกเนี่ยเขาเรียกว่าคำว่าอะไร
คำสร้อย
เออคำสร้อยอ่ะนึกออกป่ะแล้วมีอะไรกระโดกกระเดกแล้วมีอะไรอีก กระดุกกระดิกกระฉับกระเฉงโอเคนะเข้าใจยังเข้าใจยังนะได้นะ ก็เล่นไงก็เล่นไงถ้าใครตอบผิดก็ออกไง
นับหนึ่งถึงสิบนึกไม่ออกก็ออก
อ่านับหนึ่งถึงหนึ่งถึงห้าหนึ่งถึงห้าก็เช่นกระดุกกระดิกไง
บอยจะ
กระโดกกระเดก
บอยจะขึ้นให้ก่อนเหรอ
ไม่ผมขึ้นไม่ไม่คนแรกก็ขึ้นเลย
ไม่ได้
ไม่จำเป็นมันไม่ไม่เป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องพ้องเสียงบอยไง
เอาเอาแบบตัวเดียวกันหรือเปล่า
มันคือคำเดียว ตัวเดียวกันมันเป็นคำคู่ใช่คำคู่ครับคำคู่ครับ
ต่อเพลงดีกว่าต่อเพลงต่อเพลง
เออต่อเพลงไหม
เออเพิ่งนึกออก
เออง่ายแล้วกันอ่ะ
ต่อเพลงต่อเพลง
ต่อเพลงต่อเพลงพี่ตุ้พี่ตุ้ยเริ่ม
เอาเอาเอาเป็นอะไรเป็นเป็นตัวอักษรหรือเป็นคำ
เอาคำเหรอ อักษรดีกว่านะง่ายเนาะคำมันจะยากนะ
เอาเอาอักษรเลย เอาอักษรดีกว่าตัวอักษร
สอนแม่ก็จะได้
เออ
เพลงรุ่นนี้ต้องเป็นพวกสุนทราภรณ์
ได้เหมือนกัน
ได้หมดเลย
เลย
ได้ทุกยุค ได้ทุกยุค
เอาแล้วคุณแม่
แม่แม่เกมเมื่อกี้จบไปแล้ว ไอ้คำพังเพยจบไปแล้ว
ไอ้คำว่าเพลิงจบไปแล้วไม่ต้องจดแล้ว
แม่พอแล้วแม่ แม่ยังอยู่คำพังเพยอยู่เลย เผื่อมา จับหอยสองมือ เผื่อเผื่อแม่จะวนมาอีกรอบนึง เอาต่อเพลงให้แม่เริ่มก่อนเลยดีกว่านะครับ
พี่บอยเปิดก่อนแล้วให้แม่ต่อ
เอาเหรอ
เราวนจากข้างหลังบ้างเนี่ยให้ให้โอกาสแม่บ้าง พี่เปิดก่อนเพลงนึง
ใครใครที่เคยถูกทิ้งก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก
นอนหนู
หนุกนอนหนู
นอนหนู
ข้างหลังหนึ่งสอง
นกน้อยคอยบินมาเดียว
โอ้รุ่นเลยว่ะ
คนรุ่นอะ มอมา
อ่า
ไล่มาแม่ดาวเรือง
แม่
ไม่ใช่
แม่ดาวเรืองออกแล้ว
แม่สู
แม่สู
อ๋อแม่ออกไปด้วยแม่โซ
ทำไมให้อายบ้านนา
มาทำไมให้อายบ้าน
แม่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 เปลี่ยนตัวด้วยเมื่อกี้นอนหนูไปแล้ว ลองต่ออีกหน่อยนึง
ก็นวลน้องอีกอะ
น้อง น้องกลับขึ้นมา
มอมา
วันจะไปไม่ลา ลอลิงไหม ลอลิง
ลอลิง พี่โน้ตพี่โน้ต
ไม่ออกร้องไม่เป็น ไม่ออกร้องไม่เป็น
เครียด